แฮนด์จักรยานครับวาดแฮนด์จักรยาน มา ทรี ดี Sketch นะครับ Line Sharp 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 นะครับ เปลี่ยนเส้นนี้เป็น for construct นะครับ Tab นะครับ เปลี่ยน plane สิบองศานะครับ The world we could be so amazing. Baby, your love is precious me. And now I can see every single possibility. ร้อยห้าสิบห้านะครับ อันนี้นะครับ front plane front plane กับเส้นนี้นะครับ on plane เลยนะครับ อันนี้กับ top plane นะครับ parallel นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับ ออกจาก sketch ได้เลย อ้อยังลืมไปนะครับ ต้อง fillet ก่อนนะครับ สมีแปดสิบ Just I haven't met you yet. ต่อไปครับเป็นสร้าง plane ไปสเก็ตนะครับ วงกลม วงกลม diameter ยี่สิบห้า นะครับ diameter ยี่สิบห้าโอเค sweep นะครับ Thin feature นะครับ Yes ถูกครับ แล้วสั่ง mirror right plane นะครับ เรียบร้อยแล้วแฮนด์จักรยานนะครับ